สวัสดีครับผม วันนี้จะเป็นเหงา a day นะครับ วันนี้เราจะทำการพาทุกคนไปลากดินนะครับ กิจกรรมที่ ก็สร้างรายได้กันมหาศาลเลยนะครับ การลากดินสำหรับคนที่มีรถบรรทุกนะครับ <coughs> ต้องมีใบขับขี่ด้วยนะครับ ตอนนี้เราถึงหน้างานแล้วนะครับ <coughs> นี่ เอาดินมาเรียบร้อยแล้วนี่ ทำการลงในสวนนะครับ นี่ อย่างเยอะอย่างเยอะ สวัสดีหมา <coughs> ระหว่างที่รอนะครับคนออกมาเปิดประตู ชมวิว แม่น้ำ สักนิดหนึ่ง ตอนนี้ก็ลงดินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาดินกันต่อ ไม่รู้ว่าจะลืมถ่ายหรือเปล่านะครับ ไป Let's go ไปเอาดินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน ไม่ได้ถ่ายสักกำลืม ดินอยู่ข้างหลังนะครับ ก็ขับรถไปที่หน้างานเหมือนเดิมนะครับ เอ้ย ขึ้นดอยลงดอยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ่อนะครับ บ่อดินบ่อดินลูกหลัง ขึ้นลิงขึ้นลิง และนี่ก็คือลากดินวันที่2นะครับ ตอนนี้ก็รอเขามาเปิดประตูให้นะครับ ลำแรกนะครับ 8:48 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าลำที่2กี่โมง <coughs> ลำที่2มาแล้ว 9:25 ลำที่3 9:58 ลำที่4 10:29 ไปกันต่อ ลำที่5 ลำที่5 11 โมง ไปกันต่อ ลำที่6 11:30 ไปกันต่อ ลำที่7เที่ยง ลุย ลำที่8 บ่ายโมง40 13:40 นาที ไม่ได้ถ่ายสักกำ ไปลงไปที่เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้มาเติมน้ำมันนะครับ แล้วก็เรากำลังจะกลับไปเอาอีก กี่ลำก็ไม่รู้ ลุยกันต่อ ลำที่9 <coughs> ลำที่9มาแล้วครับ บ่าย 2:11ไปกันต่อ ลำที่10 บ่าย 2:44ไปกันต่อ ลำที่11 บ่าย 3:15ชมวิวสักหน่อย ว้าว ลำที่12 บ่าย 3:45ชมวิวกัน เนี่ยวิวข้างทาง เป็น โคตรร้อนเลย แค่ขับรถเฉยๆก็เหนื่อยนะครับวันนี้ ไปกันต่อ ลำที่13เอื้อย บ่าย 4:17 ร้อน สำหรับปิดวันวันนี้นะ14ลำนะครับตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 4:40 ครับ ก็เสร็จสิ้นสำหรับวันนี้นะครับ ลำที่14บ่าย 4:46 จบวันสำหรับวันนี้ เหนื่อยเหนื่อย ร้อนร้อน ปวดแข้งปวดขา ขึ้นลงขึ้นลง safety บับ และนี่คือผลงานนะครับ เป็นยอมเป็นยอม แดดวันนี้ร้อนมาก เข้าบ้าน Let's go.